นี่นะคะ หอมป่าที่เราไปเก็บมาได้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาดกันนะคะ นี่คือเป็นต้นหอมป่า นี่นะคะ เป็นหอมป่า โอ้โห เราไม่ได้มาเก็บกินเลยนะ หอมป่าค่ะ ปกติเขาจะเป็นต้นเล็กๆ แต่ปีนี้ฝนชุกเนาะ เดี๋ยวเราจะลองดึงมาว่ามันจะขึ้นมาทั้งต้นไหม ดึงยากนิดหน่อยเนาะ อาจจะต้องใช้ พลั่วมาขุดดูนะคะ ว่าหัวใหญ่ไหม เนี่ยเห็นไหมคะว่าหอมป่าทั้งนั้นเลยนะตรงนี้ เนี่ยค่ะ เป็นหอมป่าหมดเลย แต่จะเป็นต้นเล็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยหอมป่า หอมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ตรงนี้ ขึ้นหลังบ้านเราเองเลยเนาะ จับแล้วติดมือ <laughs> นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราทำการขุด
หอมป่า
เนาะ เพราะว่าเราเห็นว่าต้นเขาอวบดีเนาะ เราจะเอาไปทำขนมกุ้ยช่ายเนาะ นี่มันน่าสนใจมากนะคะ ว่าเราก็สงสัยว่า เขาจะขยายพันธุ์ยังไงเนาะ สรุปว่าเขาขยายก็คือเขาแตกกลีบนะคะ เป็นกลีบแข็งๆเล็กๆ แล้วเขาก็ขยายพันธุ์ใหม่ค่ะ นี่ จะว่าเหมือนกลีบกระเทียมก็ไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองพยายามบีบออกมาดู นี่เขาเป็นเมล็ดจริงๆด้วยนะคะ นี่เป็นเมล็ดกระเทียมเนาะ โอ้แปลกมากเลยอะ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะ นี่ โอเคค่ะ ยังไงก็แบ่งปันนะคะ ความรู้เรื่อง
หอมป่า
ก็คือจะแตกกลีบขึ้นมาใหม่ ก็เหมือนคล้ายๆเมล็ดพันธุ์ของเขานะคะ โดยที่เขาไม่ได้มีดอกเพื่อขยายเกสร แล้วก็ร่วงลงพื้นแล้วก็แตกเป็นเมล็ดเนาะ แต่เขาจะแตกเมล็ด จากหัวของเขาแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ แบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เมล็ดพันธุ์ของเขาที่เขาขยายพันธุ์ได้นะคะ นี่นะคะ ต้น
หอมป่า
เก็บมาได้เนาะ เราจะใช้ประมาณจาก หัวจนถึงโคนต้นประมาณ10 เซนนะคะ เอาปรุงอาหารเนาะ ถึงจะอร่อยเนาะ แต่ว่าตรงปลายยอดใบเขาเนี่ยค่อนข้างสากและเหนียวเนาะ เราจะ ไม่กินนะคะ นี่ เอาไปทำอาหาร เอาไปทำขนมกุ้ยช่ายได้หลากหลายเลยนะคะ นี่นะคะ หอมป่า เยอะมาก นี่ก็ใช่ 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 นี่ใช่หมดเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่โน่นนั่นนี่โน่น ตรงนี้ เมื่อกี้เราขุดได้ประมาณโน้นแล้วนะคะ นี่ เราขุดได้นิดนึงนะ แบบนี้นะคะ แทงดินให้ต้นเขาฟูขึ้นมา แบบนี้ ไม่ต้องขุดขึ้นมาทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆดึงต้นที่เราอยากได้เนาะ นี่ แล้วก็ค่อยๆดึงต้นที่เราอยากได้ขึ้นมานะคะ ดึงต้นใหญ่ๆเนาะ ถ้าเราดึงเสร็จ นี่นะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เราแทงลงไปใต้ดินนะคะ ใต้หัวเขาเนาะ แล้วก็ให้ดินเขาฟูขึ้นมา เราก็เลือกดึงต้นที่เราอยากได้เนาะ เรียบร้อย ก็แค่ดันดินลงไป แค่นี้ก็มีกินต่อไปนะจ๊ะ นี่ โอ้โห สตรอเบอรี่ก็ เนี่ย สตรอเบอรี่จริงๆอ่ะ ปกติอ่ะเขาขึ้นแค่ข้างรั้วเนาะ แต่ตอนนี้เขาลามไปทั่วเลยนะคะ นี่ สตรอเบอรี่เพียบมากเลย อีกประมาณเดือนกว่าๆแล้วก็ได้เก็บกินผลเขาแล้วนะคะ ผลเขาจะเป็นผลเล็กๆ ดกมาก แล้วก็มีความหอมหวานแบบหอมหอมลึกซึ้งบอกไม่ถูกอะค่ะ เยอะมากเลยเนาะนี่ โอ้โห สวนเราตอนนี้เราก็อยู่ใต้ต้นวอลนัทนะคะ ต้นใหญ่ๆนี่ก็คือต้นวอลนัท แล้วก็จะมีแอปเปิลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเชอร์รี่ ต้นใหญ่ๆนั้นก็เชอร์รี่ และต้นนี้ก็เป็นต้นลูกแพรนะคะ โน่น ตรงนั้นก็เป็นแอปเปิลแพร นี่คือสวนผลไม้ของเราค่ะ <laughs> นี่นะคะ ชีวิตบ้านๆเนาะ ส่วนตัวนะคะ ไม่ค่อยมีสังคม สังคมของเราก็คือแค่ครอบครัวเนาะ ฉะนั้นแบบมันก็ค่อนข้างเหงา ก็จะมีเนี่ยค่ะธรรมชาติเนาะ ต้นไม้ใบไม้ดอกไม้เป็นเพื่อนเนาะ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทำให้ปลอบประโลมใจเราแบบให้หายคิดถึงบ้านอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ยังไงเพื่อนๆคนไหนที่ชอบชีวิตเรียบๆง่ายๆนะคะ ของชีวิตชนบทเนาะ ในต่างแดนก็คิดว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขกับคลิปของเรานะคะ เพื่อนๆคะ ยังไงถ้าใครมีคอมเมนต์ยังไงก็รบกวนคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจหรือแบ่งปันกันได้นะคะ เพราะว่าแบบเราก็ค่อนข้างเหงาแล้วก็อยากมีเพื่อนเนาะ โอเคนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับคลิปวิดีโอของเรา แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอให้เป็นวันดีๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ